Food Bunker โกโก้ ทางเลือกที่ใช่ สวัสดีครับเพื่อนๆ หลายอาทิตย์เลยนะ ถือว่าไม่ได้มาส่งข่าวอะไรเกี่ยวกับโกโก้กับเพื่อนๆ สองสาม อาทิตย์เลยนะครับ ตารางงานมันแน่นมากๆ แต่วันนี้ก็ต้องรีบมาทำ อี พี เพื่อแจ้งข่าวนะครับ วันนี้ทำไมต้องเปิดคลิปด้วยคำว่า Food Bunker Bunker คือหลุมหลบภัย Food คืออาหาร อาหารสำหรับหลุมหลบภัย วันนี้ภัยเรามาเจอภัยอะไรกันบ้างนะครับ อัปเดตกันนิดนึงนะครับ ภัยสงครามนะครับ ที่เราไม่ต้องการและไม่มีใครอยากได้นะครับ แต่เมื่อเกิดภาวะสงครามต้องยอมรับกันทั้งประเทศว่าวันนี้เราเข้าสู่ยุคสงครามแล้วนะครับ การกักตุนอาหารเก็บอาหารถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ วันนี้เนี่ยโลกเนี่ยถูกแบ่งเป็นหลายๆกลุ่มใหญ่นะครับ วันนี้คือมีบ้านที่ปกครองโลกเนี่ยครับ สามสี่ กลุ่มนะครับ ไทยเราไม่เลือกข้าง เราไม่รู้จะไปอยู่ทางซ้าย เราไม่รู้จะไปอยู่ทางสีแดงดี หรือว่าอยู่ทางสีน้ำเงินดี เราไม่เลือกนะครับ เราอยู่ตรงกลาง วันนี้บิ๊กเบิ้มพี่ใหญ่สีน้ำเงินนะครับ พอบอกสีน้ำเงินก็น่าจะรู้ว่าเป็นใครนะ แล้วก็บิ๊กเบิ้มสีแดงนะครับ ก็น่าจะรู้ว่าเป็นใคร สองคนเนี้ยไทยอยู่ตรงกลาง ก็อยากได้พื้นที่ทองคำที่ปลูกอะไรก็ดี ปลูกอะไรก็งามนะครับ ก็เลยนะ ถามว่าคุณจะเลือกข้างไหม ไม่เลือกข้างใช่ไหม เดี๋ยวฉันจัดให้ ก็ส่งแมงหวี่ แมงหวี่ แมงวันที่คัมพูเดียนะครับ มาสะกิดให้ประเทศไทยแสบๆคันๆนะครับ ก็คือเลือกข้างสินะครับ จะได้ชัดเจนไปเลยนะครับ สีแดงก็ไม่ยอม สีน้ำเงินก็ไม่ยอม แต่สีน้ำเงินออกนอกหน้านะ ถ้าใครติดตามข่าวอยู่คือมันออกนอกหน้านะครับ วันนี้ภาวะสงครามเกิดขึ้นเมื่อไหร่ สิ่งที่ตามมาคืออาหาร และเป็นที่มาของ อี พี ว่าทำไมต้องทำ อี พี เรื่องของ Food Bunker โกโก้คือพืชที่ทั้งโลกต้องการนะครับ วันนี้พอเกิดภาวะสงคราม สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาแบบ First Impression แบบง่ายๆเลยนะครับ ก็คือโกโก้แพงนะครับ ผมรับสายกับคู่ค้าหลายประเทศนะครับ ต้องการโกโก้เมล็ดแห้งจำนวนมาก และมันมีพวกเกรียนคีย์บอร์ดปากดีไม่หาข้อมูลนะครับ บอกมากตรงไหนมีตรงไหน ตอนนี้เนี่ยโกโก้ในประเทศไทยอ่ะมันมีนิดเดียวนะครับ อย่าเพิ่งตกใจ คุณสั่งมากี่พันตันก็ไม่มีของหรอก วันนี้เฉพาะแค่ขายที่พีโก้คาเฟ่ที่เดียวนะ ก็ไม่พออยู่แล้วนะครับ ตอนนี้สถานการณ์สงครามทุกคนต่างกักตุนอาหาร แล้ววันนี้เนี่ย หลายต่อหลายคนปลูกพืชที่ไม่เขาเรียกว่าไม่ได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเป็นพืชที่ มีการควบคุมโดยการผ่านนายทุนและนี่เป็นปัญหาใหญ่ของเกษตรกรนะครับภาคใต้ระงมครับตั้งแต่ราคาทุเรียน ตัดลงมาเหลือประมาณกิโลละเฉลี่ยห้าสิบบาทนะครับตั้งตั้งแต่ เอ บี เกรด B เกรด C นะครับเกรดห้องเย็นนะครับเวลาเอาราคามาเฉลี่ยทั้งหมดนะมันอยู่ที่ประมาณกิโลละห้าสิบแล้วเนี่ยทำให้ภาวะเศรษฐกิจของภาคใต้ชะงักครับ เศรษฐกิจทั้งหมดมันตายทั้งหมดถ้าภาคเกษตรพังพังทั้งประเทศวันนี้ประเทศไทยเอายังไงดีนะครับเราจะไปที่ไหนเราจะไปซ้ายไปขวา การที่เรามีอาหารนะครับวันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญและปลอดภัยที่สุดเราจำเป็นจะต้อง เก็บอาหารไว้กับเราให้มากที่สุดนะครับฟู้ดบังเกอร์คือหลุมหลบภัยทางอาหารวันนี้พี่น้องเกษตรกรนะครับ ให้เตรียมตัวเลยนะครับเก็บ อาหารกักตุนอาหารไว้เพราะภาวะสงครามตื่นขึ้นมามาม่าอาจจะซองละร้อยหรือซองละพันก็ได้นะครับภาวะสงครามเข้ามาแล้วฉะนั้นแล้วเนี่ยจะปลูกพืชอะไรก็ต้องวางแผนวางแผนดีๆนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ย หลายคนก็จะถามผมกลับว่า ปลูกอะไรดีปลูกโกโก้เวลานี้ยังทันไหมปลูกโกโก้เวลานี้นะบอกเลยว่ายังทันถมเถนะครับประเทศไทยได้เปรียบคือดินดีน้ำดีแสงดีฉะนั้นแล้วเนี่ยการปลูกโกโก้เป็นพืชแถวสองนะครับเป็นพืชหลุมบังเกอร์นะครับราคาตอนนี้ราคาไปได้ฉะนั้นแล้วปลูกโกโก้ยังอนาคตสดใสนะครับเชื่อผมได้เลย ปลูกโกโก้กันเยอะ จะล้นตลาดไหมนะครับคำถามซ้ำวนไปวนมา บอกเลยว่าเป็นคำถามที่โคตรน่ารำคาญแต่ก็ต้องตอบนะ คือวันนี้เนี่ย เกษตรกรหลายคนหรือ คนที่ตกงานเพราะว่ามันเกิดภาวะสงครามต้องกลับบ้าน นะและเห็นผมทำโกโก้มานานแล้วก็คิดว่า เอาตรรกะวิธีคิดแบบเดิมมาคิดอีกแล้วนะครับเดี๋ยวก็ล้น โกโก้ไม่ใช่พืชที่รัฐส่งเสริมจำไว้ก่อนนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่รัฐไม่ส่งเสริมให้รีบให้รีบทำ แต่ที่รัฐส่งเสริม จบหมดทุกตัว สิบปีมาเนี้ยพืชใบเขียวสายเขียวเจ๊งไหมนะครับถอดถอดเข้าเข้าตอนนี้กำลังจะ ให้มันผิดกฎหมายอีกนะครับ คือวัยรุ่นสายควันสายยิ้ม กำลังจะซวยนะฮะ แล้วไอ้พวกพืชใบเขียวทรงพลังตอนนี้กำลังที่ปล่อยออกมา สองพัน คนที่เป็นคดีนะครับตอนนี้เขากำลังจะจับเข้าไปอีกรอบนะครับอันนี้คือ ทิศทางที่ไม่แน่นอนนะครับวันนี้เนี่ยอย่าเชื่อใครเพราะไม่มีใครอยากให้คุณได้ดีหรอกและที่สำคัญคือยิ่งประชาชนด้วยเขาไม่อยากให้พวกเราสบายหรอกครับเขาจะหาพืชที่ทดแทนมาตลอดและสิ่งที่รัฐจะไม่ส่งเสริมคือเรื่องของการตลาดคุณอยากเก่งคุณต้องไปขายเองวันนี้ผมปลูกโกโก้ผมไม่เคยพึ่งภาครัฐเลยนะครับและผมไม่เคยโยเยงองแงครับไม่มีตลาดกูสร้างตลาดและวันนี้ตลาดมันโตเห็นไหมฮะผมยืนระยะพอนะครับสิบปีผมว่าเพียงพอแล้วนะครับกัดฟันสู้กับเพื่อนสมาชิกมาตอนนี้ผมมีสมาชิกที่ปลูกโกโก้กับผมเนี่ยที่ร่วมชะตากรรมนะที่เป็นไอ้พวกบ้าน่ะไอ้พวกคนบ้าที่พวกคุณเคยด่านะครับประมาณห้าร้อยกว่าชีวิตและทุกคน happy หมดนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยโกโก้ผลสดสำหรับสมาชิกวิสาหกิจผู้ปลูกโกโก้ดูปากผมนะฟังชัดๆกิโลละยี่สิบบาทครับอัปเกรดให้อัตโนมัติเลยวันนี้ไม่ใช่สมาชิกมาขายได้ไหมได้ไม่ต้องพะวงแต่คุณไม่เคยส่งเสริมอะไรแล้วคุณจะมาเรียกร้องอะไรผมซื้อที่สิบสองบาทสิบห้าบาทมันก็เป็นราคาที่สูงมากพอแล้วนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยคุณไม่เคยมาร่วมรบเวลาชนะศึกคุณจะมาขอส่วนแบ่งอะไรวันนี้เกษตรกรหลายคนเนี่ยติดตามก็จริงแต่ไม่เคยส่งเสริมนะครับคือคอยดูว่าในระยะเวลาสิบปีผมจะทำโกโก้คือผมจะหยุดทำโกโก้ตอนไหนเสียใจด้วยนะครับนอกจากไม่หยุดธุรกิจมันยังโตนะครับโตก้าวกระโดดหลายคนโทรกลับมาหาผมนะครับว่าเป็นไงเมล็ดแห้งมีไหมวันนี้บอกเลยว่าเมล็ดแห้งในประเทศไทยไม่มีใครมีเมล็ดแห้งหรอกผมทำโกโก้มาสิบปีแล้วมีสมาชิกกว่าห้าร้อยครัวเรือนนะห้าร้อยครัวเรือนผมยังรวมเมล็ดแห้งสักตันสองตันยังรวมไม่ได้เลยนะครับวันนี้เนี่ยเราต้องแปรรูปเมล็ดแห้งทุกวันนะครับเพื่อขายในแบรนด์พีโก้นะครับเฉพาะแบรนด์พีโก้อย่างเดียวก็ไม่ทันอยู่แล้วและผมยัง โอ อี เอ็ม หลังบ้านอีกตั้ง สี่ห้า แบรนด์วันนี้ทุกแบรนด์นะมานั่งขอเลยว่าวันนี้มีผงโกโก้มีผง cacao มี cocoa butter มีชาขายไหมเพราะว่าเราผลิตต้นน้ำทั้งหมดนะครับกว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ขนมหวานเนี่ยเรามี material ผมเจอนักธุรกิจทุกวันและวันนี้เนี่ยกลุ่มทุนเวลาเขาเห็นว่าโกโก้มันมีโอกาสเขาจะวิ่งเข้ามาเลยเขาวิ่งกรูเข้ามาเลยนี่คือยุคที่ผมสามารถเลือกคู่ค้าได้นะครับแต่นั้นแล้วเนี่ยคู่ค้าที่คิดเยอะนะครับคิดนานบางคนรู้จักผมมาห้าปีแล้วนะเพิ่งจะโทรมาถามคืออยากจะมาทำตอนนี้ผมถามว่าทันไหมตอนนี้ไม่ทันแล้วนะครับวันนี้เรามีคู่ค้าเรามีคนที่เข้ามาช้อปปิ้งเยอะแยะไปหมดเลยเราเลือกลูกค้าได้แล้วไอตอนที่ผมเริ่มสร้างเนี่ย ผมไม่สามารถ ที่จะต้องเอ่อเราไม่รู้ว่าลูกค้าจะมาแบบไหนเราก็ต้องลุยเต็มที่นะครับวันนี้เนี่ยมันเป็นประจักษ์ทุกอย่างนะครับเห็นชัดเจนว่าวันนี้เนี่ยเราสามารถก้าวข้ามทุกความสามารถทุกคำพูดที่เคยมีปัญหา คำสบประมาททุกอย่างเนี่ยเราสามารถชนะก้าวข้ามมาได้หมดแล้วนะครับฉะนั้นแล้วตอบชัดๆเลยนะครับให้กับคนที่คิดลบทั้งหลายปลูกโกโก้วันนี้ไม่มีทางล้นตลาดนะครับมีแต่ไม่พอนะครับแล้วปลูกเมื่อไหร่นะครับค่อยเครียดไม่ใช่จะปลูกมึงคิดถึงอีกสองปีข้างหน้าแล้วนะครับแม้แต่ต้นเดียวที่ลงไปในพื้นน่ะคุณยังไม่ได้ปลูกเลยนะครับวันนี้อย่าอย่าซีเรียสนะครับไปปลูกก่อนแล้วค่อยเครียดหลายคนเครียดก่อนปลูกแปลว่าไม่มีแม้แต่สักต้นคุณจะเครียดไปหาพระแสงอะไรนะครับปลูกปลูกก่อนแล้วค่อยเครียดนะครับอย่าเครียดก่อนปลูกฝากไว้นะครับ เปลี่ยนกลัวให้เป็นกล้า กับ หลักสูตรแปรรูปโกโก้ ครบวงจรนะครับต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำผมจะอธิบายแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับคือคนที่มีความกลัวกลัวจนขึ้นหัวปลูกโกโก้แล้วกูจะไปยังไงกูไปไม่ถูก วันที่สิบห้าสิงหาที่จะถึงเนี่ยนะเวลา บ่ายโมงครึ่งถึง สิบห้า ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ผมเปิดรุ่นที่เก้านะอบรมแปรรูปโกโก้ แบบเต็มรูปแบบนะครับ ตั้งแต่ปลูกนะ หมัก ตากอบบดเป็นช็อกโกแลตเนยนะครับแล้วก็ทำผงคาคาว ให้ดูเครื่องจักรเปิดให้ดูเลยว่าเกษตรกรเป็นยุคที่ตื่นรู้ตื่นสว่างผมแบ่งปันความรู้แบบไม่มีกั๊กไม่ต้องมานั่งกลัวขยักขย่อนถ้าอยากทำโกโก้ง่ายสำเร็จและมีที่พึ่ง นี่คือหลักสูตรที่เกษตรกรไม่ควรพลาดนะครับคือทุกมุมนะครับว่าคุณปลูกโกโก้คุณจะเดินไปยังไงคุณปลูกโกโก้ทิศทางของตลาดเป็นยังไง คอร์สเนี้ยนะครับเป็นคอร์สที่ผมอบรมให้ฟรีนะครับ เปลี่ยนกลัวเป็นกล้ากับการแปรรูปโกโก้ใครอยากรู้ว่าแปรรูปโกโก้ยังไงให้ได้ตันละหนึ่งล้าน หลักสูตรนี้นะครับ รับเพียงยี่สิบท่านแต่ตอนนี้เนี่ยมันผมยังไม่ได้เปิดหลักสูตรนะนี่ อี พี นี้ก็คือสื่อสารเรื่องของหลักสูตรเลย มีที่ว่างอยู่ประมาณสัก ห้าหก ที่ฉะนั้นแล้วเนี่ยเห็น อี พี ดู อี พี โทรทันทีไม่ใช่รอพรุ่งนี้มะรืนนี้ เพราะจะไม่มีที่นั่งให้กับคนที่ไม่รีบโทรนะครับ ติดต่อผมมันง่ายนะจำเบอร์ด้วย ศูนย์ หก ห้า หก หก ห้า ห้า หก หก หนึ่ง เบอร์นี้นะครับ ทั้งโทรทั้งไลน์ add ไลน์นะครับ พอฟังปุ๊บถูกใจรีบมาเรียน เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่เก้าแล้วนะครับ ปีนี้สอนถึง สิบ รุ่นนะ ครบ สิบ รุ่นปุ๊บปิดนะครับ ปีหนึ่งทำบุญเรื่องการศึกษา สองร้อย คน และให้สองคน สองร้อย คนเนี้ยเอาความรู้เกี่ยวกับโกโก้ไปเผยแพร่ให้ทั่วประเทศนะครับ เราจะได้มีเขาเรียกหูตาสว่าง จะได้รู้ว่าจะทำยังไง เปลี่ยนไปยังไง คือวันนี้เนี่ยหลายคนปลูกโกโก้แล้วยังมีความกลัวอยู่ การศึกษาไทยคุณเรียน ยี่สิบ ปี คุณไม่ success หรอก เพราะเขาทำให้คุณกลัว แต่ถ้าคุณอยากจะกล้าคิดเป็นทำเป็น คุณแบ่งเวลาให้ผม สาม ชั่วโมง และเดี๋ยวผมจะเคลียร์ mindset ที่เป็นลบทั้งหมดของพวกคุณออกไปจากหัว เกษตรกรที่รู้จักอาจารย์ป๊อปมีที่ยืน เกษตรกรที่รู้จักอาจารย์ป๊อป คุณจะเป็นหนึ่งในขุนพลที่ไปเปลี่ยนความรู้เกษตรกรที่เขายังทำเดิมๆนะครับ ปลูกข้าวเหมือนเดิม ปลูกอ้อยเหมือนเดิม ปลูกมันเหมือนเดิม ปลูกข้าวโพดเหมือนเดิม ปลูกถั่วเหมือนเดิมนะครับ ปลูก ยางพารา ปลูกปาล์มน้ำมัน ปลูกทุเรียนเหมือนเดิม และยังมีรายได้เหมือนเดิม แต่อยากจะมีชีวิตที่ดี คุณทำแบบเดิม คุณไม่ยอมปรับเปลี่ยนความคิดใหม่ คุณก็จะมีชีวิตเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ถ้าอยากมีชีวิตใหม่ เสียเวลามาเรียนรู้ที่จังหวัดชุมพร อำเภอหลังสวนนะครับ พีโก้คาเฟ่เพียง สาม ชั่วโมง ถ้าใครไม่เปลี่ยนความคิด แล้วผมไม่สามารถยกความคิดลบในหัวสมองของคุณออกได้นะ ผมท้านะครับ ผมแถมค่ารถกลับบ้านให้ด้วยนะ ผม coaching ให้เป็นรายบุคคลเลยนะครับ มันจะได้มีบุคลากรที่ดีมีคุณภาพกับประเทศชาติออกไปบ้างนะครับ คุณเสียเงินกับการเรียนปริญญาตรีคอร์สนี้นะครับ เรียนฟรีนะครับ แต่ผมเรียนที่ คือสอนที่พีโก้คาเฟ่นะครับ สอนฟรีนะครับ เรียนฟรีนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่สนใจที่จะแปรรูปโกโก้นะครับ สนใจเรื่องช็อกโกแลต เรื่องตั้งแต่ปลูกเลย กังวลเรื่องปลูก กังวลเรื่องตลาด กังวลเรื่องของการบำรุงรักษา อยากมาดูงานศึกษาดูงานตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ คือมาที่เดียว เขาเรียกว่าเกี่ยวกับโกโก้คือนิพพานไปเลยนะครับ ก็รีบลงทะเบียนนะ ศูนย์ หก ห้า หก หก ห้า ห้า หก หก หนึ่ง เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ ศูนย์ หก ห้า หก หก ห้า ห้า หก หก หนึ่ง บางคนบอกว่าพูดเร็วไปหรือเปล่านะครับ จดเบอร์ไม่ทัน ผม insert เบอร์ให้ด้วยนะครับ และเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะ อย่าลืมนะครับ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บกดพาร์ทรอก่อนแล้วไปหยิบโทรศัพท์กดรีบลงทะเบียนนะครับ เพราะว่ารับได้อีกไม่เกินสักประมาณสักหกเจ็ดท่าน เผลอๆปล่อย อี พี ไปวันนี้นะครับ น่าจะ คอร์สหลักสูตรเต็มเลยนะครับ คือเข้ามาปุ๊บผมจะดึงเข้ากลุ่มเลย แล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับโกโก้ได้ทุกเรื่องนะครับ ปลูกโกโก้มีที่ขายชัดเจน ปลูกโกโก้เป็นพืช food bunker นะครับ เป็นพืชที่รองรับภาวะเศรษฐกิจโลกได้ดี